สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวนูริดาแมเราะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ สอนในระดับปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลระแงะ สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต สาม โรงเรียนอนุบาลระแงะตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยสิบสี่ คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นประถมวัยจำนวน สองร้อยแปดสิบหก คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันได้รับการแต่งตั้งจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ให้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในหน่วยอาชีพในชุมชนที่ผ่านมา พบว่าเด็กบางส่วนยังบอกชื่ออาชีพไม่ได้ และบางอาชีพเด็กๆรู้จักชื่อ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพนั้นมีอะไรบ้าง บวกกับผู้ปกครองในห้องเรียนที่มาส่งเด็กๆเป็นประจำทุกๆวัน ประกอบอาชีพที่มีความหลากหลาย ทำให้เด็กๆชอบมาถามคุณครูว่าผู้ปกครองคนนี้ทำไมเขาแต่งชุดแบบนี้มาล่ะคะ ทำไมพ่อของเขาต้องถือปืนมาโรงเรียนด้วยล่ะคะ และในการกิจกรรมวันเด็กที่ผ่านมา มีเด็กบางส่วนใส่ชุดอาชีพต่างๆมาร่วมกิจกรรม จึงทำให้เด็กมีความสนใจและมาถามคุณครูว่าเขาใส่ชุดอะไรกัน หนูอยากใส่ด้วยได้ไหม จากคำถามและความสนใจของเด็กดังกล่าว ดิฉันจึงได้แนวคิดและแรงบันดาลใจในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ใบงาน รวมทั้งการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ในหน่วยอาชีพในชุมชน เรื่องชื่ออาชีพและเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ โดยดิฉันได้ใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ซึ่งขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรมจะมีดังนี้ ขั้นนำครูและก็เด็กๆอ่านคำคล้องจองโดยการนำโดยคุณครูนำแผ่นชาร์ตคำคล้องจองอาชีพมาอ่านให้เด็กฟัง และให้เด็กอ่านพร้อมกับคุณครูเพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดความพร้อมในการเรียนรู้และกระตุ้นการเรียนรู้ด้วยการใช้คำถามให้เด็กสนใจการเรียนมากยิ่งขึ้น และเชื่อมโยงความรู้เดิมกับการเรียนรู้ใหม่เกี่ยวกับอาชีพที่เด็กๆรู้จักและอาชีพของผู้ปกครองที่บ้านของเด็กๆค่ะ ขั้นขั้นสอนนะคะ คุณครูก็นำเสนอบัตรภาพอาชีพ ห้า อาชีพนะคะ ได้แก่อาชีพครู หมอพยาบาล ตำรวจ แม่ค้า แล้วก็ชาวนา ให้เด็กๆได้ดู และโชว์ภาพให้เด็กๆดู แล้วถามเด็กๆว่านี่คืออาชีพอะไร เด็กๆยกมือออกมาตอบข้างหน้าชั้นเรียน เด็กคนไหนตอบได้ถูกต้อง คุณครูก็จะให้ดาว ให้เด็กๆไปแปะที่ ที่แผ่นบอร์ดข้างหน้าห้องนะคะ อ่ะค่ะ เด็กหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆและครูก็ร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับอาชีพและเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ โดยคุณครูเตรียมเครื่องมือที่เป็นของเครื่องมือในการประกอบอาชีพที่เป็นของจริง และของเล่นเด็ก โดยคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย เอ่อเล่นบทบาทสมมุติค่ะ โดยที่คุณครูจะเอาเครื่องมือในการประกอบอาชีพ ใส่ลงไปในกล่องปริศนา อย่างละ หนึ่งอาชีพละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างนะคะ เครื่องมือ แล้วก็ให้เด็กออกมาล้วง แล้วเด็กคนไหนล้วงออกมาได้อาชีพอะไร ได้เครื่องมืออะไร คุณครูก็จะให้เด็กๆบอกว่าเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือของอาชีพอะไร แล้วเด็กๆก็ต้องแสดงบทบาทสมมุติเป็น อาชีพนั้นค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ได้ออกมาเล่นบทบาทสมมุติทั้งทั้งห้าอาชีพ และคุณครู และเด็กๆก็ได้สนทนาเกี่ยวกับอาชีพและเครื่องมืออีกครั้งหนึ่ง โดยที่คุณครูนำ เครื่องมือในการประกอบอาชีพที่เป็นของจริง และก็ที่เป็นของเล่นเด็ก พร้อมอธิบายและก็ยกตัวอย่างเครื่องมือในการประกอบอาชีพทั้งห้าอาชีพ โดยคุณครูจะให้เด็กดูนะคะ เช่น คุณครูเขามีเครื่องมืออะไรในการประกอบอาชีพ คุณครูก็ยกมาให้เด็กๆดู แล้วก็ ยกตัวอย่างให้เด็กดูทั้งหมดเลยทั้งห้าอาชีพนะคะ จากนั้นค่ะ คุณครูก็ อยากจะให้เด็กๆทำงานกลุ่มนะคะ โดยที่คุณครูจะแจกฟิวเจอร์บอร์ด ฟิวเจอร์บอร์ดแยกประเภทของ ประเภทของเครื่องมือในการประกอบอาชีพ โดยที่คุณครูจะทำช่องไว้สองช่องนะคะ ช่องแรกก็คือช่องอาชีพ คุณครูก็จะแปะรูปเลยทั้งหมดห้าอาชีพ แล้วช่องที่สองก็คือช่องเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ โดยให้เด็กๆเอาเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพที่เป็นบัตรภาพที่คุณครูนำมา ให้เด็กๆเอาไปแปะไว้ให้ตรงให้สัมพันธ์กันกับอาชีพของนั้นนั้นๆนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นคุณครูก็ จะให้เด็กๆออกมานำเสนอให้ตัวแทนกลุ่มค่ะ ออกมานำเสนอนะคะ ข้างหน้าห้องให้เพื่อนๆและก็คุณครูฟังค่ะ ขั้นสรุปนะคะ เด็กๆและครูร่วมกันสรุปค่ะ เกี่ยวกับการอาชีพและเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ โดยใช้แผ่นบอร์ดที่คุณครูจำแนกประเภทของอาชีพและเครื่องมือไว้เรียบร้อยแล้ว และอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องมือของแต่ละอาชีพ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นอาชีพครู มันก็จะมีเครื่องมือของเขา เช่น ปากกา เครื่องมือในการทำสื่อ กระดาน แล้วก็ คอมพิวเตอร์ เครื่องมือของคุณครูเหล่านี้คุณครูจะเอามาทำอะไรคะเด็กๆคุณครูถ้าเด็กๆตอบได้ก็ให้เด็กๆตอบแต่ถ้าเด็กๆตอบไม่ได้คุณครูก็จะเสริมบอกว่าเครื่องมือเหล่านี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเพื่อให้เด็กๆได้รับความรู้ความมีความรู้ให้เด็กเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสุขอ่ะของพยาบาลล่ะคะเครื่องมือของพยาบาลมันก็จะแตกต่างไปจากครูพยาบาลเขาก็จะมีเข็มเข็มฉีดยามี เครื่องวัดความดันและก็ยารักษาโรคแล้วก็ หูฟังทางการแพทย์ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าใน เครื่องมือเนี่ยของของพยาบาลเขามีไว้ทำอะไรก็มีไว้เพื่อรักษาคนไข้และก็ดูแลคนไข้ไงคะอ่ะและตำรวจล่ะตำรวจก็มีเครื่องมือของเขาหนึ่งก็คือปืนสองกุญแจมือสามนกหวีดแล้วก็สี่จะมีรถของตำรวจอ่ะตำรวจมีเครื่องมือนี้ไว้เพื่อเพื่อ จับโจรผู้ร้ายแล้วก็เพื่อรักษาความสงบสุขความสงบสุขของประชาชนอ่ะต่อไปแม่ค้าล่ะคะอ่ะใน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 หน่วยนี้ก็คือเราได้เอาแม่ค้าขายผลไม้ค่ะอ่าแม่ค้าขายผลไม้เขามีเครื่องมืออะไรของเขาบ้างก็จะมีตาชั่งจะมีเครื่องคิดเลขจะมีผลไม้มีผ้ากันเปื้อนแล้วทั้งหมดนี้เครื่องมือที่เขาเอามาเนี่ยเอามาจะทำอะไรคะลูกอ่ะก็เขาจะมาขายผลไม้ให้เราได้ซื้อให้เราได้กินอ่ะต่อไปชาวนาล่ะคะชาวนาเขาก็มีเครื่องมือของเขาเช่นเคียวเกี่ยวข้าว หมวกแล้วก็รองเท้าบูทแล้วก็ รถไถนาอ่ะแล้วชาวนาเขามีเครื่องมือของเขาไว้ทำอะไรคะลูกอ่ะก็มีไว้เพื่อทำนาปลูกข้าวให้เรากินอ่ะเด็กครูก็สรุปไปให้เด็กๆฟังนะคะค่ะจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning ในหน่วยอาชีพในชุมชนเรื่องชื่ออาชีพและเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพเด็กสามารถบอกชื่ออาชีพและเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพต่างๆได้สามารถจำแนกเครื่องมือในการประกอบอาชีพแต่ละอาชีพโดยสังเกตจากกิจกรรมการจำแนกเครื่องมือในการประกอบอาชีพที่เด็กๆได้ทำลงในฟิวเจอร์บอร์ดที่คุณครูแจกไว้อ่ะและ เด็กๆกิจกรรมที่เด็กๆออกมาเล่นบทบาทสมมุติการออกมานำเสนอผลงานหน้าห้องโดยให้เด็กๆบอกชื่อและเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพและการสัมภาษณ์เด็กรายบุคคล จากผลงานเดี่ยวของตนเองนะคะซึ่งเป็นกระบวนการ Active Learning เด็กสามารถเรียนรู้และตัดสินใจและลงมือกระทำสนุกสนานในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้และไปเป็นไปตามจุดประสงค์ค่ะจะเห็นได้จากคลิปการสอนนะคะสุดท้ายนี้ดิฉันนางสาวนุริดาแมเราะขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ